สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศตอนเช้าของประเทศนอร์เวย์นะคะ ตี๋มายก็มาที่ทำงานแล้วนะคะ จะมีแสงไหมวันนี้ไม่มีนะคะทุกคนฝนตกนะคะ โอ้ my god อันนี้หมอกนะคะ ทุกคนขาวๆนี่ไปค่ะ จะถ่ายคลิปสัก3 นาทีนะคะ เพราะว่า เข้าทำงานเดี๋ยวเขาเจ้าจะดูแล้วนี่สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ พูดไม่ได้นะคะ นี่นะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคนตี๋มายก็จะเดินเข้าด้านหลังนะคะ เพราะว่าเรามีบัตรพนักงานเข้าด้านหลังได้นะคะทุกคน ไม่เป็นไรนะคะกูทีอ๋อไอ้นี่ก็มาทำงานด้วยนะคะ <laughs> วันนี้แผนกตี๋มายก็ไม่รู้จะมากันครบหรือเปล่านะคะ ไม่ครบก็บ่เป็นหยังพี่น้องนะคะ ประมาณนี้เด้อค่ะ อากาศเช้าๆก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนจะบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะ สวยจริงๆนะ นี่เห็นไหมคะนะสวยมากๆเลยนะมุมนี้จะเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน เออนะคะ นี่เห็นไหมอากาศเศร้าๆไปค่ะทุกคนไปค่ะ เราจะเข้าไปทำงานกันแล้ว สดชื่นนะคะ ทุกคนแต่อากาศเป็นยังไงวันนี้ โอ้ เย็น ฝนตก แสงไม่มีนะคะ ก็ไปดูนะคะ เขาบอกว่าอาทิตย์เนี้ยจะมีแดดทั้งอาทิตย์แต่ไม่มีนะคะทุกคน <laughs> ประมาณนี้นะคะทุกคนเห็นไหมก่อนจะจบคลิปนะคะ ตี๋มายขอเอามุมนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมทุกคน มุมนี้จะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็จะมีหมอกลงตรงเขานะคะ สูงๆนะคะ โอเคนะคะ ตี๋มายจะเข้าที่ทำงานเอาบรรยากาศเช้าๆมาให้ดูสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ